Hello everyone, welcome to English class with me ครูโบนัสทิพย์สุดาจิ้วใจ และวิชานี้นะคะจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ Are you ready? นักเรียนพร้อมหรือยังคะที่จะไปเรียนกับครู ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
Focus one Class Audio by Patricia Riley, Marta Uminska, Bartosz Michałowski and Linda Edwards. Published by Pearson. Copyright Pearson Education Limited, twenty sixteen.
และนี่ก็คือหนังสือเรียนนะคะ ที่เราจะใช้เรียนกันในเทอมนี้นั่นเอง นั่นคือหนังสือ Focus นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับใน อี พี แรกนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มเรียนกันเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ นักเรียน ตามที่นักเรียนเห็นในสไลด์เลยนะคะ ศูนย์จุดหนึ่ง In class เราจะยังไม่เริ่มบทที่หนึ่งนะคะ เราจะมาที่ starter unit กันก่อน เพื่อเป็นการทบทวนความรู้พื้นฐานก่อนนะคะ โอเค สำหรับข้อที่หนึ่งและสองนี้นะคะ สำหรับข้อที่หนึ่งและสองนี้เนาะ ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการทบทวนการออกเสียงและก็ตัวอักษรพยัญชนะในภาษาอังกฤษนั่นเอง ซึ่งครูเชื่อว่านักเรียนสามารถเอาไปทบทวนด้วยตนเองได้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะลองมาเทสหูของเราหน่อยค่ะว่ายังใช้การได้ดีกับภาษาอังกฤษเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ ก็ในข้อที่สามนี้นะคะ Listen and circle the word you hear ครูจะเปิดซาวด์ให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วก็ลองฟังดูซิว่าเขาสะกดคำไหน ฟังทีเดียวทั้งข้อหนึ่ง สอง และสามเลยนะคะ โอเคไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว Let's listen to it.
C D one. Track four. one.
P E N
two.
B O O K.
Three.
D E S K.
โอเค เรียบร้อยค่ะนักเรียน สำหรับข้อแรกนะคะ เขาสะกดคำว่าอะไรเอ่ย คำว่าอะไรนะ ถูกต้องค่ะ ข้อ B boy P E N pen ปากกานั่นเองนะคะ ถ้าเป็นคำแรกข้อ A นั้นจะเป็น P I N pin แปลว่าหมุดนะคะ ต่อไปข้อที่สอง คำไหนคะ ถูกต้องค่ะ เขาสะกดคำว่า B O O K book หนังสือนั่นเองนะคะ ส่วนต่อไปข้อที่สาม เขาสะกดคำว่าอะไรนะ ถูกต้องค่ะ นั่นคือข้อ B boy นะคะ D E S K desk โต๊ะนั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปค่ะในหน้าที่สองกันเลยอาหาวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของ classroom language ตามที่นักเรียนเห็นเลยนะคะ classroom language คืออะไร คือภาษาที่เราจะได้ใช้กันในห้องเรียนได้ยินได้ฟังในห้องเรียนนะคะ ยกตัวอย่างเป็นภาษาไทยอย่างเช่น เปิดหนังสือ เอาหนังสือขึ้นมา หยิบสมุดขึ้นมา เอาปากกาขึ้นมา อย่าส่งเสียงดัง อย่าคุยกัน นี่คือภาษาที่เราใช้ในห้องเรียนหรือว่าภาษาอังกฤษคือ classroom language นั่นเองนะคะอ่าเรามาดูกันดีกว่าอ้อแล้วก็ classroom language เนี่ย ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นประโยคคำสั่ง ซึ่งประโยคคำสั่งเนี่ยจะมีข้อพิเศษกว่าชาวบ้านเขากว่าประโยคอื่นๆเขานั่นก็คือเขาจะต่างตรงที่เขาไม่ต้องมีประธานก็ได้ ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถามนะคะ จะต้องมีประธาน แต่ว่าประโยคคำสั่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีประธาน สามารถนำคำกริยาขึ้นต้นประโยคได้เลยนะคะ อย่างในตัวอย่างในกรอบที่หนึ่งตรงนี้นะจ๊ะ ประโยคแรก think of a sport think of a sport คิดกีฬามาหนึ่งอย่างในภาพผู้ชายคนนี้นะคะ เขาก็คิดคิดกีฬาอะไรขึ้นมาคะ Football ถูกต้อง ประโยคที่สองค่ะ Tell the group of your idea. Oh, sorry, tell the group your idea. ให้บอกความคิดของเรากับเพื่อนของเราในกลุ่มนะคะ Speak in English. Speak in English ให้พูดเป็นภาษาอังกฤษ ต่อไปในข้อที่สองค่ะ Read the text and choose the correct answers. ให้อ่านหนังสือหรืออ่านบทความนะคะ แล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้อง ประโยคถัดไป Don't use a dictionary. Don't use a dictionary ก็คือห้ามใช้ dictionary นั่นเองนะคะ ต่อไปประโยคที่สามนักเรียนลองสังเกตดูดีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีสรุปท้ายท้ายตัวอย่างนี้กันเนาะ Work in pairs. Work in pairs อันนี้จะแปลว่าให้จับคู่ทำงานเป็นคู่นะคะ pairs แปลว่าคู่เนาะ Ask and answer the questions แล้วก็ให้ถามแล้วก็ตอบคำถามกัน Number four listen to the conversation and complete the table. ให้ฟังบทสนทนานะคะ แล้วก็เติมคำลงในตารางให้สมบูรณ์ Complete the table. Table เนี่ยนอกจากจะแปลว่าโต๊ะที่นักเรียนทราบกันดีอยู่แล้ว ยังแปลว่าตารางได้อีกด้วยนะคะ โอเค ถัดไปเลย ตัวอย่างต่อไปจะเป็นตัวอย่างที่ห้านะคะ ประโยคที่ห้า tick หรือว่าคนไทยก็พูดทับศัพท์ไปว่าติ๊ก ติ๊ก ติ๊กก็คืออ่าทำเครื่องหมายถูกนะคะ ลงในช่องเนาะ Underline the answers ให้ tick ติ๊กหรือว่าขีดเส้นใต้คำตอบนั่นเอง ข้อที่หกค่ะ Look at the photos. Don't look at the board. ให้ดูที่ photos นะคะ ให้ดูที่รูปภาพ ห้ามดูที่กระดาน ต่อไปข้อที่เจ็ด Put the words in the correct order. ให้เราทำไมคะ ให้เราเรียงคำศัพท์ใหม่ให้ถูกต้องตามตำแหน่งตามลำดับของเขาที่ถูกต้อง Then write the answers. จากนั้นก็ให้เขียนคำตอบ และสุดท้ายค่ะข้อที่แปด Match the words with the opposite meanings. ให้เราจับคู่คำศัพท์ที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ Then listen, check and repeat. จากนั้นให้ฟัง เช็คหรือว่าตรวจสอบแล้วก็พูดตามนะคะคำว่า repeat จะแปลว่าพูดตามเนาะ นักเรียนสังเกตไหมคะ สังเกตได้ไหมเอ่ยว่าประโยคคำสั่งเหล่านี้มันสามารถแบ่งออกได้เป็นสองแบบนะคะ นั่นก็คืออะไรบ้างเอ่ย นั่นคือประโยคคำสั่งที่บอกให้เราทำอะไรและห้ามไม่ให้เราทำอะไรนะคะ จะมีสองแบบเนาะ อ่าโอเค สรุปนะคะจะอยู่ในหน้านี้นะคะนักเรียน You use the imperative to give instructions. เราจะใช้ประโยคคำสั่งนะคะในการบอกคำสั่งให้ทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบอกใครก็ตามหรือว่าให้ทำอะไรก็ตามนะคะ จะมีอยู่สองแบบที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ นั่นก็คือแบบที่บอกว่าให้เราทำอะไร แบบนี้นะคะเราจะสามารถใช้คำกริยาขึ้นต้นได้เลยอย่างเช่น use a dictionary use a dictionary นะคะ ก็คือใช้พจนานุกรมภาษาอังกฤษเนาะอาจะแทนสัญลักษณ์ด้วยเครื่องหมายถูกนะคะ กับอีกพวกหนึ่งก็คือประโยคคำสั่งที่ห้ามไม่ให้เราทำอะไร อย่างเช่น หยุด ห้ามกินขนมในห้อง ห้ามหลับในห้องพวกนี้นะคะ เราจะใช้คำว่าอะไรเข้ามาช่วยคะ เราจะใช้คำว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เราจะใช้ do not หรือรูปย่อของเขาก็คือ don't นะคะ แล้วค่อยตามด้วยกริยาเนาะอ่าจะแทนที่สัญลักษณ์ด้วยเครื่องหมายผิดนะคะ โอเคไหมคะ ถ้าโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันนะจ๊ะ อ่ะแบบฝึกหัดในหน้านี้นะคะนักเรียน Write sentences use the correct form of the imperative เขาจะให้ประโยคมานะคะทั้ง ห้า ข้อนี้เนาะก็เราก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีเครื่องหมายถูกและผิดนะคะ เครื่องหมายถูกคือจะเป็นประโยคคำสั่งประเภทที่สั่งให้เราทำอะไร และเครื่องหมายผิดคือสั่งไม่ให้เราทำอะไรนั่นเองนะจ๊ะ ตัวอย่างแรกนะคะ work in groups of three ให้จับกลุ่ม สาม คนนะคะ work in groups of three แล้วก็อันนี้ก็ง่ายๆเลยเพราะว่าสามารถเอากริยาขึ้นต้นได้เลยใช่ไหมคะ ก็จะเป็นนี่เลยเอากริยาขึ้นต้นก่อนเลย work in groups of three จากนั้น speak in your language แต่ว่าเป็นเครื่องหมายผิดแสดงว่าไม่ให้ทำใช่ไหม ไม่ให้ทำเราจะใช้คำว่าอะไรขึ้นต้นก่อนนะคะ เดี๋ยวใช้คำว่าอะไรนะ คำว่า don't ถูกต้องค่ะ อ่า ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ don't speak in your language อ่า ถ้าห้ามทำก็คือต้องเอาคำว่า don't ขึ้นต้นก่อน โอเคไหมคะ ง่ายไหม ง่ายเนอะโอเค ต่อไปข้อที่สองนะคะ number two จะเขียนเป็นประโยคได้ว่าอย่างไรเอ่ย ให้คิดแป๊บหนึ่ง ให้คิดแป๊บหนึ่ง นี่เว้นไว้ให้คิดนะคะ คิดด้วยนะ ไม่ใช่รอคำตอบนะ โอเค ประโยคที่สองนะคะ จะเขียนได้ว่า Don't use a pen use a pencil ห้ามใช้ปากกาแต่ว่าให้ใช้ดินสอนะคะ โอเค ถูกกันไหมเอ่ย ถูกไว้ที่คิดไหม ข้อสามค่ะ number three คำตอบคือ write in your notebooks don't write in the book ให้เขียนลงในสมุดนะคะ ไม่ให้เขียนลงในหนังสือ โอเค ต่อไปค่ะ number four คำตอบก็คือ don't talk read the text ห้ามคุยนะคะ ให้อ่านบทความไป และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อห้า number five คำตอบก็คือ repeat the words don't repeat the sentences อ่า ให้พูดตามคำนะคะ แต่ว่าไม่ให้พูดตามทั้งประโยคนะ don't repeat the sentences นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ คอนเซปต์ของประโยคคำสั่งที่ให้ทำกับไม่ให้ทำ ถ้าให้ทำคือใช้กริยาขึ้นต้นได้เลย แต่ถ้าไม่ให้ทำจะต้องใช้คำว่า don't ขึ้นต้นก่อนนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะโอเคค่ะทุกคนแล้วเราก็มาต่อกันที่แบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดนี้นะคะจะอยู่ในชีตอ่า workbook นะคะ ที่ครูได้เตรียมไว้ให้เนอะในเอกสารถุงสีส้มที่นักเรียนได้ไปนะคะ ในวันมอบตัวเนาะก็เปิดดูนะคะอ่าจะอยู่ในหน้าแรกเลยนะคะ หน้าที่หนึ่งเลย ศูนย์จุดหนึ่ง in class แบบฝึกหัดแรกนะคะ อันนี้ทุกคนจะต้องทำไปพร้อมๆกันด้วยนะ โอเคนะคะ สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ First, complete the words with the letters A E I O U ซึ่งมันคืออะไรคะ มันคือสระในภาษาอังกฤษนั่นเองอ่ามีทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ A E I O U นะจ๊ะ โอเค เขาให้ทำอะไร เขาให้เราเนี่ยเติมสระลงไปนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยใช่ไหมอ่าใช่แล้วค่ะ โอเค เราจะมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Open your books and read R E A D read นะคะ and read the อะไรคะ read the text E on page page ก็คือหน้านะคะ P A G E page นะจ๊ะโอ้ดินสอมันน่าจะเส้นใหญ่ไปเนาะ เดี๋ยวดูไม่รู้เรื่อง โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ประโยคแรก open the open your books and read the text on page ten ถัดไปค่ะ We speak อ่า speak นะคะ P E A S P E A K speak English E แล้วก็ I นะจ๊ะ English in our English lesson ภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าภาษาอังกฤษนะคะ จะต้องขึ้นต้นด้วยตัว E ตัวใหญ่นะคะ นักเรียนเพราะว่าเป็นชื่อเฉพาะนะคะ เป็นชื่อภาษาเนาะแล้วก็ lesson L E S S O N S lesson We speak English in our English lessons โอเคไหม ถัดไปนะคะ I write W R I T E I write new words W O R D S in my notebook N O T E B O O K notebook สมุดนั่นเอง and I repeat repeat R E P E A T repeat them at home ฉันนะคะเขียนคำศัพท์ใหม่แล้วก็เขียนคำศัพท์ใหม่ลงในสมุดนะคะ แล้วก็พูดตามพวกมันที่บ้านเนาะ สุดท้ายค่ะสำหรับข้อหนึ่งที่แบบเป็นอะไรที่ง่ายๆมากขนาดนี้นะคะ When we work work อะไรคะ work in pairs P A I R S จับคู่นั่นเองทำงานเป็นคู่นะคะเมื่อไรก็ตามนะคะที่ฉันทำงานเป็นคู่กับเพื่อน I always work W O R K with my friend F R I E N D นะคะ work with my friend David ฉันก็จะคู่กับเพื่อนที่ชื่อว่าเดวิดเสมอเลย โอเค ทันไหมคะนักเรียน ถ้าไม่ทันกลับไปดูย้อนหลังได้นะจ๊ะ YouTube เป็นกรอได้เนอะนักเรียนเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อนะคะอ่า choose the correct word ให้เราเลือกคำกริยาที่ถูกต้องนะคะ โดยเขามีตัวเลือกนั่นก็คือคำที่เขา slash มาให้อย่างนี้อ่าข้อหนึ่งนะคะ ให้เราเลือกระหว่าง listen read or write to the conversation นักเรียนเห็นคำว่า to ไหมคะ เราจะต้องใช้คู่กับตัวไหนเอ่ย ใช้คู่กับกริยาตัวไหนคะ listen นั่นเองเนาะ ฟังนะคะ listen ต้องตามด้วย uh, preposition to เสมอนะจ๊ะ Listen to the conversation and then คำว่าอะไรดี match, put or choose the correct answer, A, B or C. Keyword มันอยู่ตรงนี้เลยค่ะนักเรียน or O R or แปลว่าหรือใช่ไหมคะ แสดงว่าเขาให้เราเลือก เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกคำกริยาคือ choose นั่นเองนะจ๊ะ Choose the correct answer, A, B or C เพราะว่า choose แปลว่า เลือกนั่นเอง โอเค ต่อไปข้อที่สองค่ะ number two, read, write or listen the text in your book. ใช้คำว่าอะไรดีคะ ใช้ ใช้ read โอเค ใช้ read นะคะ Read the text in your book and underline, complete or tick the table with one word in each gap. เจอคำว่า the table จำได้ไหมคะในตัวอย่างที่เราเรียนกันในเมื่อสักครู่นี้ในสไลด์ PowerPoint เนาะเราใช้คำว่าอะไรเอ่ย เราใช้คำว่า complete นะคะ complete the table เติมคำลงในตารางให้สมบูรณ์นะจ๊ะ โอเค ต่อไปข้อที่สามค่ะ Ask, tell or work in groups of four ใช้คำว่าอะไรดีคะทำงานกลุ่ม ใช้คำว่า work นั่นเองนะคะ Work in groups of four จับกลุ่มกี่คน สี่คนนั่นเองนะคะ ต่อไป think, ask or speak and answer the questions. คำถามต้องถามใช่แล้วค่ะ ถามก็คือ ask นะคะ แล้วก็ตอบคำถามด้วย answer the questions ต่อไป number four, check, match or repeat the beginnings of the sentences to the correct endings. ให้เราจับคู่ส่วนต้นของประโยคให้คู่กับส่วนท้ายของประโยคที่ถูกต้องนะคะ จับคู่เราจะใช้คำว่า match match จับคู่นะคะ match เนี่ยแปลได้หลายอย่างเลยนักเรียน วันนี้ขอเสริมคำศัพท์หน่อยละกันนะคะคำว่า match นะคะ M A T C H ที่เป็นคำนามเนี่ย จะแปลได้สองอย่างคือ การแข่งขัน นักเรียนเคยได้ยินไหมคะ match การแข่งขันเทนนิส match match การแข่งขันฟุตบอลอ่านั่นคือการแข่งขันนั่นเอง แล้วก็แปลได้อีกอย่างหนึ่งคือ ไม้ขีดไฟค่ะแปลได้สองอย่างนะ แต่ถ้า match ที่เป็นคำกริยาเราจะแปลว่า จับคู่นะจ๊ะอ่าวันนี้ได้คำศัพท์เพิ่มด้วยนะคะ โอเค and the last one, number five, listen to me and repeat, tick or speak what I say.
พูดตามค่ะนักเรียนพูดตามคือคำว่า repeat นั่นเองนะจ๊ะ Listen to me ฟังฉันแล้วก็ repeat what I say ให้พูดตามสิ่งที่ฉันได้พูดไปเมื่อสักครู่ โอเคค่ะ ทันกันไหมคะนักเรียน ต่อไปเราจะไปดูกันข้อที่สามนะคะ ซึ่งเป็นข้อใหญ่สุดท้ายแล้วของวันนี้นะจ๊ะ Complete the conversations with the correct imperative forms ให้เรานะคะเติมคำลงในบทสนทนาโดยที่ต้องเป็นในรูปของประโยคคำสั่งที่ถูกต้องนะคะ ซึ่งเราได้เรียนกันไปเมื่อสักครู่แล้วเนาะว่า ประโยคคำสั่งที่บอกให้เราทำอะไร เราสามารถเขียนคำกริยาขึ้นต้นได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นคำสั่งที่บอกว่าไม่ให้ทำอะไร เราจะต้องมีคำว่า don't นำหน้าก่อนนั่นเอง ซึ่งเขามีสัญลักษณ์มาให้เราค่ะ นั่นก็คือเครื่องหมายถูกแล้วก็เครื่องหมายผิดนั่นเอง โอเคไหม เหมือนแบบฝึกหัดที่เราทำเมื่อกี้นี้เลยนะคะ โอเค conversation one Sally, Meg and Missus Peters. Sally กับ Meg เนี่ยเขาเป็นนักเรียนค่ะ แล้วก็ Missus Peters เขาเป็นคุณครูนะคะ โอเค ตัว S ก็จะย่อมาจาก Sally M ก็จะย่อมาจาก Meg นะคะ Sally บอกว่า don't do that แปลว่าอะไรคะนักเรียน don't do that อย่านะคะ อย่านะคะ อ่า พิมพ์รีพายมาเลย Don't do that ก็คืออย่าทำแบบนั้นนั่นเองนะคะ ไม่ให้ทำแบบนั้น สังเกตว่าเขาจะใช้เครื่องหมายผิดเห็นปะอ่าเขามีคำใบ้มาบอกเรานะคะ What ทำอะไรหรอ Sally ก็บอกว่าจุดจุด tick the correct answer เห็นเครื่องหมายผิดแบบนี้แน่นอนเราต้องเติมคำว่า don't ใช่แล้วค่ะ Don't tick ห้ามทำเครื่องหมายถูกที่คำตอบนะ แต่ว่าให้ทำอะไร underline them ให้ขีดเส้นใต้นะคะ ก็เอาคำว่า underline มาเติมได้เลยนะจ๊ะ Don't tick the correct answers. Underline them. ไม่ให้ติ๊กถูกจะให้ขีดเส้นใต้จะหนู โอเคไหมคะเอ่อคุณครู Missus Peter เขาก็บอกว่า จุดจุดจุด Sally บอกว่าอะไรดี เครื่องหมายผิด ห้ามคุย ไม่ให้คุย Don't talk อ่า don't talk นะคะ Don't talk, Sally. อย่าคุยสิจ้า Sally. It's Meg, Miss. มัน Meg ค่ะครู She doesn't know what to do. เขาไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง อ่า Sally ก็โบยให้ Meg เลยจ้า คุณครูเขาบอกว่า ask me อ่า เป็นเครื่องหมายถูกนะคะ ก็ใช้คำกริยาขึ้นต้นได้เลย Ask me ก็ถามครูสิจ้า Meg จุดจุดจุด Sally ไม่ต้องไปถาม Sally ก็คือ don't ask.
Don't ask Sally ไม่ต้องไปถาม Sally นะคะอ่าเมกก็บอกว่า sorry miss ขอโทษค่ะครู ซึ่งเหตุการณ์นี้ครูมักจะเจอในห้องสอบนะคะ ที่ครูไม่ให้นักเรียนคุยกันแล้ว แต่ว่านักเรียนก็ถามกัน มีอะไรถามครูนะคะ แต่ในนี้ก็ไปถามเพื่อน โอเค ถ้าไม่ถามครูละจ๊ะ <laughs> โอเคค่ะ ผ่านไปแล้ว conversation ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเป็น conversation ที่สองนะจ๊ะ เป็น Missus Jefferson class class ก็คือเป็นนักเรียนในห้องเรียนนะคะ แล้วก็มิชาเป็นหนึ่งในนักเรียนในห้องนั้น อ่า คุณครู Jefferson เขาก็บอกว่า บอกว่าอะไรเอ่ย จุดจุดจุด in pairs work นั่นเองค่ะ เติมคำว่า work ลงไปได้เลยค่ะ work in pairs ต่อไป จุดจุด of a country think อ่า เก่งมาก ใช้คำกริยา think ได้เลยนะจ๊ะ นักเรียนออกเสียงตามครู think think ไม่ใช่ think นะจ๊ะ ถ้า think ออกเสียงไม่ชัดนะ ถ้าให้ชัดต้องเป็น think โอเคไหมคะ Think of a country ให้นึกขึ้นมาหนึ่งประเทศ จุดจุด tell your partner ไม่ให้บอกเพื่อนนะว่าประเทศที่เราคิดเนี่ยชื่ออะไร ไม่ให้บอกค่ะ ไม่ให้บอกก็คือ don't tell Don't tell your partner the name of the country. Now your partner can ask you questions, but you can only answer yes or no. ตอนนี้นะคะก็จะให้คู่ของเรานะถามคำถามเราแต่ว่าเป็นคำถามที่เราสามารถตอบได้แค่ yes หรือ no แค่แค่สองอย่างนี้เท่านั้นนะคะจุดจุดจุด say any other words okay เครื่องหมายผิดขนาดนี้ก็ don't say ใช่ ไม่ให้พูดคำอื่นเลยนอกจาก yes หรือ no นะคะ น่าสนุกไหมวันหลังเรามาเล่นกันดีไหมอ่าโอเคอ่า C ตัวนี้ย่อมาจาก class นะคะ นักเรียนในห้องก็บอกว่า yes miss ทีนี้ยายมิชาเนี่ยเขาก็เมาส์มอยภาษารัสเซียจะอ่ะไม่ให้พูดให้ไม่ให้พูดคำอื่นใช่ไหมพูดภาษารัสเซียเลยว่า Эта страна อันนี้คือครูไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าครูไม่รู้ภาษารัสเซียจริงๆเอ่อ Mister Missus Jefferson นะคะ เขาก็บอกว่ามิชาจุดจุด speak Russian ไม่ให้พูดภาษารัสเซียคืออะไร Don't speak นะคะ Don't speak Don't speak Russian ไม่ให้พูดภาษารัสเซียจากไหนหัวหมอเนาะ This is an English class ให้พูดภาษาอังกฤษนะจ๊ะ เพราะว่านี่คือคาบเรียนภาษาอังกฤษ จบแล้วค่ะนักเรียน เป็นไงบ้างคะแบบฝึกหัดทำได้ไหม ถ้าทำได้นะคะ แสดงว่าเรามีความเข้าใจในเรื่องนี้ โอเคแล้ว แต่ถ้ายังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถคอมเมนต์คำถามทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลาสเรียนภาษาอังกฤษในวันนี้ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยหรือว่าคำแนะนำหรือว่าคำติชมอะไรใดก็ตามนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับ Facebook Fanpage แล้วแต่จะสอน by ครูโบนัส แล้วก็ YouTube Channel นะคะ แล้วแต่จะสอนเนาะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะ เห็นนักเรียนเห็นว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเนาะก็สามารถกดปุ่มแชร์ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคาบหน้า See you again next class. บ๊ายบาย.